โรงเรียนบ้านห้วยปู ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านห้วยปู และ 1 หย่อมบ้าน คือบ้านจะลอ ปัจจุบันบริหารงานโดย นายทิติ ศรีนราธร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 12 คน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ โดยนางสาวกุลธิดาคำพา ฝ่ายบริหารงานการเงินและงบประมาณ โดยนางสาวพัชรีศรีวงศ์ ฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยนายทิติศรีนราธร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยนายปณิธานวิมลพันธ์ มาตรฐานที่ 1 ระดับการศึกษาปฐมวัย ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูง และรูปร่างที่สมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว และมีสุขลักษณะนิสัยที่ดี เหมาะสมตามช่วงวัย ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราว ทั้งเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ มีความสามารถในการคิด และการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทักษะทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ คำ และสามารถวาดขีดเขียนได้ตามลำดับขั้นพัฒนาการ ตัวชี้วัดที่ 1.4 ผู้เรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ 1.5 ผู้เรียนแสดงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มาตรฐานที่ 1 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา อันได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา จึงส่งผลให้สถานศึกษามีคะแนนผลการทดสอบในระดับชาติ หรือ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวิชาภาษาอังกฤษที่สูงกว่าระดับประเทศ รวมทั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น นักเรียนมีคะแนนสูงสุดของระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษายังมีโครงการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อผลักดันให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพตามความสามารถของตนเอง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น หรือ comic strip ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และมุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โดยผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยปู มีการทบทวนแผนของแต่ละปี เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์บริบท สภาพแวดล้อม สอบถามความคิดเห็น ความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน รวมทั้งครูผู้สอน เพื่อกำหนดเป้าหมายให้บรรลุตามวิสัยทัศน์พันธกิจที่ได้กำหนดไว้ และจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ 2.2 การกำหนดนโยบาย ทิศทางการบริหารและการจัดทำแผนพัฒนา ที่มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ภายใต้หลักการบริหาร โดยใช้ HPSBM Model เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ เมื่อสิ้นปีการศึกษา มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง และนำผลที่ได้ไปใช้เป็นข้อมูลสำหรับตั้งเป้าหมาย ปรับปรุงการดำเนินงานในปีการศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2.3 การบริหารและการจัดการที่มีประสิทธิภาพของผู้บริหารสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยปู และผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตรและโล่รางวัลต่างๆ อาทิ การได้รับคัดเลือกให้ได้รับสถานศึกษาดีเด่น ด้านสถานศึกษาที่ยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ สถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งเสริมให้คณะครูพัฒนาตนเองในด้านการจัดการเรียนการสอน และได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ซึ่งรักษามาตรฐานในระดับเพชรปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยปู มีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 2.5 การดำเนินงานของผู้บริหารด้านกระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และการประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ห้องเรียนทุกห้องเรียน มีเทคโนโลยีสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น โทรทัศน์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และมีกลุ่มไลน์กลุ่มประจำชั้นเรียน ซึ่งครูผู้สอนทุกคนมีการใช้สื่อเทคโนโลยีเหล่านี้ ตัวชี้วัดที่ 2.7 โรงเรียนบ้านห้วยปู มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และถูกสุขลักษณะตามโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่พร้อมให้บริการ มีจำนวนเพียงพอต่อผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ความพร้อมในการเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.8 การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านห้วยปู ตามโครงการอนามัยในโรงเรียน มีการติดตามข่าวสารสถานการณ์ ความเสี่ยงโรคอุบัติใหม่ เพื่อความปลอดภัย โดยทางโรงเรียนบ้านห้วยปู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลติดตามสถานการณ์ความเสี่ยงจากโรคอุบัติใหม่ ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยปู มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีห้องน้ำ อ่างล้างมือ น้ำดื่มที่ถูกสุขลักษณะ การจัดที่สำหรับรับประทานอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 2.9 จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ในสถานศึกษา ซึ่งช่วยลดอุปสรรคในการเรียนรู้ ช่วยเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาและการปรับตัวของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถจบการศึกษาตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2.10 จากการดำเนินงานตามโครงการสัมพันธ์ชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการศึกษา ตลอดจนการระดมทรัพยากรภายในชุมชน เพื่อนำมาจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เช่น การทอดผ้าป่า เพื่อจัดหางบประมาณในการจัดการศึกษา ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนของการศึกษาในชุมชน มาตรฐานที่ 3 ระดับปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 โรงเรียนบ้านห้วยปู มีหลักสูตรสถานศึกษาซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งมุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามช่วงวัย ความสนใจ และความสามารถที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 3.2 ครูผู้สอนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างครบทุกด้าน โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยจัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูผู้สอนมีวิธีการในการวัดและประเมินพัฒนาการของผู้เรียนทุกด้าน อย่างเป็นระบบและทำอย่างต่อเนื่อง มีการใช้สารสนเทศเพื่อติดตาม เฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของผู้เรียน โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกคน มาตรฐานที่ 3 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3.1 สถานศึกษามีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง นักเรียนและกรรมการสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียนเป็นหลัก เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3.2 ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น การทดสอบระหว่างเรียน การสอบวัดความสามารถในการอ่านเขียน การสอบ O-NET NT และ RT การสอบปลายภาคเรียน เป็นต้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อที่จะพัฒนาการเรียนรู้ และมีระบบสารสนเทศ Q-Info ระบบ Q-Parent เพื่อกำกับติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ข้อมูลได้ป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินนั้นมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ